โอเคครับ หลังจากเรื่อง beat นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการสั่นพ้องครับ การสั่นพ้องเป็นความที่พบมากในชีวิตประจำวัน การสั่นพ้อง หรือว่า resonance resonance เป็นคำนาม resonate เป็น verb นี่คงรู้อยู่แล้ว resonant เป็น adjective โอเคครับ ก็ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะอธิบายว่า resonance คืออะไร สมมุติเรามี system อะไรสักอย่างคือระบบนะครับ แล้วเราทำการกระตุ้นมันด้วยสิ่งรบกวนค่าหนึ่งระบบก็จะตอบสนองมาแบบหนึ่ง การตอบสนองนี้จะอยู่ในรูปแบบใด และสัมพันธ์กับแรงกระตุ้นอย่างไร มันจะมีการกระตุ้นแบบใดแบบหนึ่งพิเศษที่สามารถทำให้การตอบสนองเด่นดัง หรือว่าเด่นดีดีเด่นกว่า แบบอื่นได้ เราก็จะบอกว่าแบบนี้แปลว่ามันเกิดการสั่นพ้องมันอาจฟังดูนามธรรม แต่ว่าถ้าเรายกตัวอย่างก็จะเหมือนอาจารย์ที่ยกในห้องครับ แต่หลักการง่ายๆมันก็จะเป็นประมาณว่า ระบบเนี่ยครับเราส่งการรบกวน สมมุติเป็นระบบเชิงกลศาสตร์ อันนี้เป็น mechanical system ระบบเชิงกลศาสตร์เช่นอะไร เช่น ชิงช้าก็ได้ชิงช้าเนี่ยชิงช้าแกว่ง สมมติเพื่อนๆเอาชิงช้ามาแกว่งแบบ simple pendulum คือลูกตุ้มอะมันก็จะสั่นด้วยคาบค่าหนึ่งใช่ไหมครับที่เพื่อนๆเนี่ยจำได้ช่วยความถี่เชิงบูลค่าหนึ่งเป็น root g ส่วน l อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้คงจำได้จากม.ปลาย ทีนี้เนี่ย ถ้าเราทำการกระตุ้นชิงช้าเช่นมีเพื่อนมาผลักเรา แบบนี้ด้วยแรงแบบหนึ่งซึ่งเป็นแรงแบบมีคาบอะไรคือแรงแบบมีคาบเขาเรียกมันว่า periodic wave ก็คือตัวนี้สมมติว่าเป็น F0 sin omega t ก็ได้เนี่ยมีคาบใช่ไหมครับเนี่ย omega t คือเราผลักแบบค่อยๆช้าลงแล้วก็แรงขึ้นแล้วก็ช้าลงอะไรอย่างเงี้ย ด้วยโอเมก้าค่าหนึ่ง การสั่นตัวนี้เนี่ยครับมันจะไม่อิสระอีกต่อไปแล้วโอเมก้าศูนย์ตัวนี้คืออิสระ คือไม่มีใครยุ่งกับมันมันจะสั่นด้วยความถี่ค่านี้ พอเราเอาแรงไปกระตุ้นมันเนี่ยครับแรงนี้เนี่ย จะทำให้เกิดการสั่นแบบบังคับ คือเราไปบังคับความถี่มัน หรือว่า force oscillation force แปลว่าบังคับนะ force oscillation เราสามารถวิเคราะห์เชิงทฤษฎีได้ว่า ถ้าเรากระตุ้นเราใช้แรงแบบมีคาบผลักชิงช้า ด้วยความถี่เท่ากับที่ชิงช้าสั่นเมื่อมันไม่มีแรงผลักก็คือโอเมก้าศูนย์เนี่ย เราจะได้ว่าการสั่น amplitude สูงมาก amplitude โตมาก เราจะเรียกปรากฏการณ์ที่เรากระตุ้นแล้วความถี่มันไปพอดีกับความถี่ธรรมชาติของมันเนี่ยว่าเกิดการ resonance ขึ้นครับ ก็โดยที่โอเมก้า0ตัวนี้เนี่ยที่เราใส่เข้าไปถ้าเราใส่โอเมก้า0แล้วมันจะแรงพิเศษเราจะเรียกมาว่าความถี่หรือความถี่เชิงมุมความถี่วงเล็บเชิงมุมธรรมชาติ หรือว่าความถี่ resonance ของระบบนั่นเอง ระบบเชิงกลศาสตร์อาจจะมีความถี่แค่ค่าเดียวแต่บางระบบก็จะมีความถี่ resonance หลายค่าครับอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายความหมายของคำว่า resonance คร่าวๆ แน่นอนว่าในเรื่องเสียงของเราที่เราพิจารณานี้ก็มีความการว่า resonance เช่นกัน คือมันจะมีความถี่บางค่าที่เข้ากันดีกับระบบเป็นพิเศษ ในระบบพื้นฐานของเราก็อาจจะมีเครื่องดนตรีเช่นเชือกหรือว่าเส้นลวดถูกตรึงระหว่างปลายสองข้าง สมมติว่าเราสะกิดเชือกให้สั่น มันก็จะสั่นเป็นคลื่น ซึ่งก็เป็นคลื่นนิ่ง อันนี้เพื่อนๆก็พิสูจน์ได้อย่างง่ายดายจากที่ทำมาแล้วในคลิปก่อนๆว่าแลมด้าเท่ากับ 2L ส่วน n เพราะฉะนั้น F ก็เท่ากับอัตราเร็วในคลื่นหารด้วยแลมด้าเท่ากับ nv ส่วน 2L นะครับอันนี้ก็สำหรับเชือกง่ายๆ อันนี้คือตัวอย่างการ resonance สำหรับเชือกไม่ใช่ความถี่ทุกค่าจะเข้าไปอยู่ในนี้ได้จะมีแค่บางค่าเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับเป็นพิเศษโดยเชือกนี้ หรือว่าเป็นลวดก็ได้ที่จริงแล้วลวดก็เหมือนกับเชือก ต่อไป เราจะมาพิจารณา เสียงกันบ้าง เรามาพิจารณากรณีแรกคือ ท่อปลายเปิด เราพิจารณาปลายแต่ละด้านก่อนเวลาท่อเนี่ยมันก็มีได้สองแบบใช่ไหมคือท่อเปิดกับท่อปิดเรามาดูปลายปิดกันก่อน ปลายปิดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยครับเพื่อนๆคิดว่าเงื่อนไขอะไรที่บังคับอากาศในนี้ ตรงปลายปิดเนี่ยครับมันไม่สามารถขยับไปไหนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขที่บังคับคือ คลื่นการกระจัด ตรงนี้ จะขยับไม่ได้เพราะฉะนั้นคลื่นการกระจัดอีต้าต้องเป็นศูนย์อันนี้คือเงื่อนไขบังคับสำหรับท่อกระดับปลายปิดจะมีเงื่อนไขบังคับดังนี้ ปลายปิด แต่ถ้าเกิดว่าปลายเปิดเนี่ย จะมีเงื่อนไขบังคับอีกอย่างเนื่องจากว่าปลายเปิดเนี่ยครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะตรงนี้เนี่ยครับใกล้ๆปลายเปิดเนี่ยมันจะมีความดันนอกความดันบรรยากาศใช่ไหมครับเพราะเสียงยังไม่ได้ออกไป แต่ตรงนี้เนี่ย ตรง boundary ตรงขอบตรงนี้เนี่ยครับเนื่องจากว่าโมเลกุลอากาศเนี่ยมันถือว่าสมดุลตรงนี้ไม่งั้นมันคงจะสั่นกันมั่วเลยห้องเราจะถือว่าความดันตรงขอบตรงนี้ครับจะต้องเท่ากับความดันบรรยากาศด้วยเพื่อรักษาให้มันสมดุล ทีนี้เนี่ยถ้าความดันตรงนั้นเท่ากับความดันบรรยากาศแปลว่าคลื่นความดันของเสียงต้องเป็นศูนย์เพราะว่าคลื่นความดันของเสียงมันคือความดันเกจ ซึ่งคือความดันที่เกินจากความดันบรรยากาศแต่ถ้าเกิดเราจะทำให้ความดันของโมเลกุลอากาศตรงนี้เท่ากับ PA มันจะต้องมีความดันที่เกินมาเป็นศูนย์เพื่อให้ P เท่ากับ PA พอดีเพราะฉะนั้นเงื่อนไขตรงนี้คือ คลื่นความดันไม่ใช่การกระจัดนะครับคลื่นความดัน P ต้องเท่ากับ0อันนี้คือปลายเปิด เงื่อนไข2นี้นะครับที่เราจะใช้วิเคราะห์ เราจะใช้วิเคราะห์ว่าท่อปลายปิดปลายเปิดมันควรจะมีสมการความถี่เป็นอย่างไรเงื่อนไขพวกนี้ครับเขามีชื่อด้วยเราเรียกมันว่าเงื่อนไขขอบเพราะมันอยู่ที่ขอบ เงื่อนไขขอบภาษาอังกฤษก็คือ boundary boundary แปลว่าขอบ boundary conditions โอเคครับอันนี้คือเงื่อนไขขอบที่เราจะใช้วิเคราะห์เพื่อหาเป็นความถี่ที่เป็นไปได้ คงเข้าใจนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ P ต้องเท่ากับ PA เพราะฉะนั้นฟังก์ชันคลื่นเลยเป็นศูนย์ อันนี้ก็คือขยับไม่ได้ โอเคครับก็เราใช้เสียงสองเงื่อนไขนี้มาวิเคราะห์ ลักษณะการสั่นต่างๆในท่อปลายปิดและปลายเปิดแบบต่างๆกันครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างคร่าวๆซึ่งเพื่อนคงรู้ดีอยู่แล้ว โอเคครับก็ตัวอย่างแรกก็คือแบบนี้ท่อปลายปิดหนึ่งข้าง เรามาพิจารณาคลื่นกากจัดกันดีกว่า ชึบอันนี้คลื่นกากจัดใช่ไหมชึบเราจากเงื่อนไขใช้เงื่อนไขแรกเลย ใช่ไหมเงื่อนไขแรกเลยคลื่นกากจัดอีต้าเป็นศูนย์ เอาล่ะแล้วพอมาเงื่อนไขที่2คลื่นความดันเป็นศูนย์คลื่นกากจัดก็ต้องมีค่ามากสุดใช่ไหมเพราะมันต่างกันอยู่พายส่วน2ตรงนี้ใช้เงื่อนไข2ก็ได้ว่าคลื่นกากจัดต้องอยู่แบบนี้ เพราะว่าคลื่นกากจัดมันมีเฟสนำหน้าอันนี้อยู่พายส่วน2อุ้ยโทษที ผิดต้องเป็นอย่างนี้ นำหน้านี้อยู่พายส่วน2ส่วนอันนี้เนี่ยมีเฟสเป็นศูนย์เพราะว่าอันนี้ใช้เงื่อนไข1บังคับเราพิจารณาคลื่นกากจัดนะรูปนี้ เราจะได้คลื่นเป็นอย่างนี้ ซึ่งมีความยาวคลื่นตรงนี้เป็นแลมดาส่วน4ใช่ไหมครับ อันนี้คือรูปแรกเพราะฉะนั้นเรียกว่า L กับแลมดาส่วน4อันแรก ส่วนอันที่2เนี่ย เนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นปฏิพักษ์ของการกระจัดอยู่ดีเพราะว่าเราต้องใช้เงื่อนไขที่2ซึ่งความดันเป็น0แสดงว่า P เป็น0อีต้าหรือว่าการกระจัดต้องมากสุดเพราะว่าเฟสมันต่างกันอยู่พายส่วน2ครับ ส่วนตรงนี้ก็ใช้เงื่อนไขที่1ได้เหมือนเดิมคือมันต้องอยู่นิ่งอันนี้ก็เงื่อนไข2เป็นอย่างนี้แต่ว่าเราจะต้องวาดอันนี้เป็นกรณีที่2คือแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย L ที่2เนี่ยคือ L เท่ากับ3แลมดาส่วน4แล้วก็ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสรุปความสัมพันธ์ได้เลยว่า L เท่ากับ n คูณแลมดาส่วน4เมื่อ n เป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความถี่ก็คือ v ส่วน lambda เท่ากับ nv ส่วน cl เมื่อ n เป็นเลขคี่ครับ โอเคครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้เงื่อนไข2อันนี้มาวิเคราะห์สำหรับอันที่เหลือนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาวิเคราะห์เองด้วยหลักการเดียวกัน เราจะได้ว่าสำหรับปลายเปิดสองข้าง มันก็จะเป็น nv ส่วน 2l n เป็นจำนวนเต็มเลย ถ้าเกิดว่าปลายปิดสองข้างมันก็ได้ nv ส่วน 2l ทีนี้เนี่ย เงื่อนไขหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะลืมไปที่อาจารย์สอน เนื่องจากว่าโมเลกุลอากาศจริงๆแล้วเนี่ยมันมีขนาด มันไม่ได้มีขนาดเป็นศูนย์ ฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งที่มันควรจะมีความดันเป็นศูนย์และมันอยู่ที่ปลายพอดีเนี่ย มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งปลายพอดีครับ เพราะโมเลกุลมีขนาด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า n correction ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย จากความยาว L ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมีปลายตรงนี้หนึ่งด้าน มันก็จะเลื่อนมา epsilon ถ้ามีปลายสองด้านก็2 epsilon ครับ เพราะอย่างนี้ก็เป็น L บวก epsilon ต้องแก้เป็น L บวก epsilon ส่วนอันนี้ก็ต้องแก้เป็น L บวก2 epsilon ส่วนอันนี้ไม่ต้องแก้ครับเพราะมันปลายปิดสองข้างอากาศมันไปไหนไม่ได้ โอเคนะครับ ก็จะเป็นการอธิบายจบอย่างง่ายดายของเรื่อง resonance จบ